เรามาอยู่กับอาชีพคนขับรถไฟนะครับพร้อมกับถ่านหินคูณสองเฮ้ยคูณสองไม่ใช่อะไรนะมีสองชิ้น <laughs> แน่นอนนะครับอาชีพนี้จะโดน damage เพิ่มถึงสองเท่าเพราะว่าเลือดเขามีเพียงครึ่งเดียวนะฮะเอ๊ะ damage เพิ่มสองเท่าหรือเลือดเพียงครึ่งเดียววะ น่าจะมีเลือดเพียงครึ่งเดียวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีคอมเมนต์ใน YouTube นะครับที่บอกผมว่าพี่ อาชีพไหนมันก็พลาดหมดแหละพี่เพียงแค่พี่มีน้ำมันงูนะฮะ น้ำมันงูแล้วก็ถ่านหินก็พลาดแล้ว จากการคำนวณด้วย ไอ คิว แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ของผมผมรู้เลยว่า เราต้องใช้ถ่านหินเท่าไหร่นะครับถึงจะผ่านได้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่กิโลเมตรแรกเลยนะครับผมจนไปถึงปากซอยหน้าบ้านไอ้โป้งไอ้เชี่ยมั่วละหน้าบ้านพี่โบนะครับพี่เบิ้มที่ เออหน้าโบหรือเบิ้ม <laughs> เออด้านหน้าโจรนั่นแหละครับผม แน่นอนว่า เราจะใช้ถ่านหินทั้งหมด สิบหกก้อนนะครับ แน่ แน่นอนนะครับเพราะผมคำนวณมาแล้วสิบหกก้อนเนี่ยคือถึงแน่นอนผมก็เลยซื้อไปเลยนะครับเพราะว่าอาชีพคนขับรถนี้จะมีถ่านหินอยู่ในตัวอีกสองก้อน เราก็ซื้อไปสักสิบสี่ก้อนก็ครบสิบหกและที่สำคัญเลยที่เราต้องเตรียมไปอีกนะครับ นั่นก็คือ น้ำมันงูแต่ว่าตอนนี้เออแบงค์ตูจะหมด <laughs> หมดเกลี้ยงเลยให้ตายเหอะ เราจะได้เพียงแค่สองขวดแล้วก็ซื้อเพิ่มอีก เจ๊จะได้สองขวดป่าวะ นะครับมันก็จะเป็นสี่ป่ะเอาละครับน้องๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า อาชีพคนขับรถไฟนะครับ ที่จะทำให้ขบวนของเรานั้นเร็วขึ้นด้วย เราจะจบภายในกี่นาทีแบบว่าไม่แวะไหนเลยนะฮะไม่ฆ่าใครด้วยนะครับ เขาบอกว่าไม่ฆ่าใครก็ได้นะฮะอาชีพไหนได้หมดเพียงแค่มีถ่านหินสิบหกก้อนแล้วก็น้ำมันงูเท่านั้นเอง ไปดู ตัดเข้ามาในเกมนะครับกับโล่กันกระสุนของเราที่เรารักมากๆอ่า นะฮะนี่ฟิวเจอร์บอร์ดหรือว่าหนังสือพิมพ์วะเนี่ยเอาจริง <laughs> มันกันกระสุนได้ด้วยเหรอวะเอ้ยเราก็แปะไว้อย่างนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงสวยงามไหมจริงๆแล้วเราไม่ได้แปะต้องการอะไรนะฮะความสวยงามเหรอไม่นะครับผมเราต้องการกันกระสุนนะครับแต่จริงๆแล้วอ่าความเป็นจริงของโลกใบนี้ อ่าอันนี้ไม่น่าจะกันได้ <laughs> แต่นี่มันในเกม <laughs> เราจะไม่ได้ทำการซื้อแผ่นกันกระสุนแต่อย่างใดแค่นี้ก็พอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเอียงเกินนะฮะทำให้กระสุนฉลับมาโดนเราได้เราจะขอตั้งแบบตรงๆแล้วกัน อ้าว ล่วงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บแป๊บแป๊บตั้งสติแป๊บหนึ่ง แปะเข้าไป ปั๊บ ปั๊บแล้วก็ไหลขึ้นฮึบ อืออืบ โอ้ยโทษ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 เสียงอะไร <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีใครได้ยินนะฮะอยู่คนเดียวไปไปไปอันนี้ต่อนะครับ อ่าแล้วก็แปะไว้นะครับประมาณข้างหน้า ประมาณข้างหน้าตรงนี้ นี่การกระสุนชั้นดีแต่เราจะตะแคงนิดหน่อยนะครับตะแคงนิดๆประมาณนี้อ่าเฮ้ยเดี๋ยวมันแฉลบเข้าพอนี่แล้วกันนะครับผมกำลังโอเค <laughs> very good เลย แล้วก็ไปกันต่อครับผมกับการผจญภัยอันยิ่งใหญ่เพราะเราเก็บถ่านหินมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมและก็เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเรียบร้อยไปครับผมกระถ่านหินสิบหกก้อนและน้ำมันงู สี่ขวดเอ๊ะ <laughs> เพราะว่าทรัพยากรเราหมดว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอานะครับผมเราจะเล่นตาม เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี จะให้เราเล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะจะให้เราทำอะไรแบบไหนอย่างไรที่ไหนและนี่คืออาชีพที่ขับรถไฟเร็วที่สุดในเกมนี้ด้วยความเร็วแปดล้านสี่แสนชั่วโมงกิโลเมตรไม่ใช่นี่เอ่อความเร็วแปดสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่นะฮะความเร็วค่อนข้างอ่ะแจ่มแมวจะจัดเฮ้ยไม่ใช่นี่มันแปดสิบสี่เมตรหรือเปล่าวะ <laughs> นี่ความเร็วในเกมเอาละครับท่านผู้ชม และแล้วคืนแรกก็กำลังจะใกล้มาถึงแล้วนะฮะคืนแรกยังไม่ผ่านเลยยังไม่ถึงคืนแรกเลยตอนนี้ นะครับผมเฮ้ย safe zone แรกมาแล้วโอ้ คืนแรกยังไม่ถึงเลยครับตอนนี้ครับโอ้โหเป็นอะไรที่ไวมาก safe zone แรกผ่านไปแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ยมันไวเกินไปทำให้ผมนั้นตั้งตัวไม่ทันเลยแล้วก็คืนแรกมาถึงแล้วครับผมเชียเฮ้ เราจะจบเกมภายในแบบโคตรรวดเร็วหรือเปล่านะฮะ แบบเฮ้ยหมื่นแล้ว อีกแค่ข้างหน้าน้ำมันจะหมดทุกๆอ่าสองหมื่นนะครับเป็นเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากนะฮะเพราะว่าใช้ถ่านหินเนี่ยยัดเข้าไปนะฮะโอ้ย เฮ้ย ระวังหน่อยดิเมื่อกี้เฉียดหัวเลยเนี่ยเฉียดหัว จริงแล้วเนี่ยนะฮะน่าจะตุยเย่ไปแล้วนะครับดีที่ผมก้มหลบกระสุนทันในช่วงวินาทีเมื่อกี้นะครับผมใครเห็นทันไหมเมื่อกี้ผม The Matrix เลยนะแบบ รอดเลยอ่ะถ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมโดนนะฮะหนึ่งเม็ดเข้าไปที่กลางกระบาลเนี่ยน่าจะเดทแน่ๆ <laughs> จากประสบการณ์ที่โดนเม็ดเดียวกลางกระหม่อมนะฮะผมแน่นอนว่าเป็นปุ๋ยแน่ๆนะครับแต่ตอนนี้ขับไปก่อนเชี่ยจะเข้า safe zone ที่สองแล้ววะครับน้องๆ <laughs> จะผ่านไปกี่คืนนกว่าไวมากนะฮะน่าจะประมาณ สิบกว่านาทีนะครับก็จบแล้วสำหรับเกมนี้เฮ้ยจบเกมได้ไวขนาดนั้นเลยเหรอแบบนี้ไม่ไม่ปั๊ม win กันกระจุยเลยครับน้องๆถ้าเรามีอาชีพที่มันดีกว่านี้เว้ยผมคิดว่าอาจจะจบได้ไวนะครับแต่อาชีพอันนี้เนี่ย มันเป็นอาชีพที่ <laughs> ไอชีพมันโดนนัดเดียวแตกอ่ะเออแล้วมันก็ไปสุดทางจริงๆเขาบอกว่าอาชีพไหนก็ผ่านได้เนี่ยผมทดลองนะครับอาชีพไหนจริงหรือเปล่านะครับสำหรับอาชีพนี้ มันผ่านได้ป่าวะอาชีพเนี้ยมันขับรถไฟเร็วก็จริงนะครับแต่ว่ามันบางอย่างกระดาษเลยนะถ้าไปหลายคนอาจจะผ่านได้นะ เออ จริงครับให้เพื่อนไปแทงตีนแล้วเราก็วิ่งเข้าไปเปิดแล้วก็วิ่งขึ้นข้างบนว่าผ่านนะเว้ย จริงๆใช่ไหมส่วนเพื่อนเราก็เดทไง เออไม่แน่นะครับถ้ารอบนี้ผมเดทผมจะลากเพื่อนมาอีกหนึ่งคนเว้ยเฮ้ยแต่ตอนนี้กลางคืนแล้วชิปฮะเอ้ย เอ้ยออกไปทำไม <laughs> ถ่านหินหมดพระเจ้าหมดอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันมืดด้วยชิบหายเมื่อคืนซอมบี้เอาแล้วไงเอาแล้วไงเออเติมไปก่อนแล้วกันมันยังไม่มาใช่ไหมเติมปุ๊บแล้วก็บิดเติมโอ้ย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 ใจเย็นน้องโอ้ย โอ้ยโอ้ยเราเสียน้ำมันงูไปแล้วหนึ่งขวดโอ้ไม่นะ โอ้ไม่เออคือโหดร้ายเจ้เอ้ยเราซอมบี้ตุ๋ยสองทีก็เกือบจะแตกแล้ว <laughs> ร้านบิวปกรณ์ช็อปตอนนี้ร้านบิวปกรณ์จัด map เข้ามาใหม่อีกแล้วกับ Anime Adventure Bloxfruits กับผลปีศาจแมวตันแบบสุดเทพเออแมวตันนี่คือไก่ตันนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิด <laughs> ผลมังกรถาวรและผลต่างๆอีกมากมายแอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษจินเกช็อปบริการจำหน่ายแบบลุ้นดวงแบบสุดตรึงบอกเลยว่าไม่มีเกลือครับน้องๆเออดูดีๆนะบางอันก็มีเกลือและไม่มีเกลือต่างกันไปนะครับแต่ส่วนใหญ่ ก็จะไม่มีเกลือนะครับผมซื้อยังไงก็ได้ของแน่นอนจัดไปเลย มีสุ่มปลาสุดเทพด้วยนะครับผมปลาเนี้ก็จะเป็นปลาแอคซาแบบสุดตึง เอาละครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่ามันอันตรายมากนะครับเราควรที่จะแปะไว้แบบนี้นะครับเราเสียเวลาไปประมาณอีกประมาณสิบนาทีนะฮะเพราะว่ามันมีซอมบี้ดักให้เรามาไม่ได้นะครับเราจะตัดช่วงนั้นไปแล้วกัน <laughs> เราจะแว้นไปเลยแล้วกันครับผมถ้าไม่อย่างนั้นมาดูนั่งดูหน้าซอมบี้เราอาจจะกินเวลาไปถึงสิบกว่านาทีได้นะครับ ปูดปูดแล้วก็ขับไปก่อนนะครับผมแบบชิวๆ อ่าตอนนี้ด้านหน้าเราโล่งมากๆนะครับเพราะว่าเราไปบังหลังแทนนะฮะเพราะว่าพอเราผ่านกองโจรใช่ไหมแล้วแม่งยิงหลังเว้ย <laughs> ยิงหลังพุนเลยนะเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับแบบนี้จะเป็นอะไรที่ดีกว่าโอเคจัดไปมันจะผ่านทุกอย่างไป อย่างง่ายดายสองหมื่นสามแบบตึงๆเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย safe zone safe zone อีกแล้ว safe zone ที่สามหมื่นนะครับน้องๆว้าวมันจะเป็นอะไรที่ไวมากๆไวแบบไวโคตรๆเราจะได้เข้าคืนที่สามหรือเปล่าครับน้องๆไปดู อ๋ออ๋อเฮ้ยสี่นะครับตรงยาวมากน่าจะเหยียบมิดไมล์ไปเลยร้อยยี่สิบห้าได้ไหมน้อง <laughs> แบบนี้มันช้าเกินว่ะพี่ไม่ทันใจ เฮ้ย และก็เข้า คืนที่ สามครับผม very good จัดไป นั่นคืนที่สามว่ะคืนที่สามว่ะ คืนที่สามว่ะเออเออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรแปลกนะ <laughs> ไม่มีอะไรแปลกๆนะแต่ น้ำมันจะหมดหรือเปล่าหรือเติมถ่านหินเพิ่มนะครับแล้วก็บิดไปเลย เออ โอ๊ยเสียงอะไรอะ <laughs> เสียงอะไรน่ากลัวนะครับตอนนี้อยู่ท่ามกลางความมืดแล้วเราก็ดิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงหกและเจ็ดนะครับผมท่านผู้ชมครับ <laughs> ขับอย่างเปล่าเปลี่ยวและโดดเดี่ยวนะฮะแต่จริงๆตอนนี้เนี่ยแบงค์เราหมดนะครับท่านผู้ชมถ้าเราจะทำคอนเทนต์หน้าที่แบบเอาเพื่อนมาด้วยนะครับผมคิดว่าเราต้องไปฟาร์มก่อนนะครับ <laughs> ไม่งั้นไม่รอดแน่ๆครับนั่นนอน นะครับ เอาเราไปเรื่อยๆครับจะหกหมื่นแล้วว่ะเอาเรื่องจัดนะครับแต่แต่เจ็ดหมื่นแล้วทำไงกันดีนะครับผม <laughs> กับรุ่นกระดาษบางเฉียบแบบนี้ เราจะรอดหรือไม่ไปดูครับติดตามรับชมแบบใกล้ชิดไอ้เช้าแล้ว โอ้ โอ้ที่เช้ารับชมแบบใกล้ชิดเลยจะหกหมื่นแล้วทุกคน จะหกหมื่นแล้ว เออ แมวเอลเอลเอลแมวแมวแมวใกล้ละใกล้ละใกล้ละใกล้ความจริง ใกล้ความจริง <laughs> ใกล้ใครแม็กเกม ไปไปไปแล้วขอตัดไปเจ็ดหมื่นเลยได้ไหมแม่งยังไงก็ขับไปเรื่อยๆอยู่แล้วน้องฮะเจ็ดหมื่นเลยแล้วกันเนาะ เจ็ดหมื่นครับน้องๆเบรกแทบแตกนะครับผมโอ้โห เบรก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 ใจเย็นน้องใจเย็นตอนนี้ถ่านหินเราก็หมดแล้วนะครับทั้งหมดสิบหกก้อน แน่นอนนะครับว่ามันพุ่งไปแปดหมื่นได้อย่างแน่นอนแต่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 เราต้องไปบังกระสุนด้านหน้านะครับไม่อย่างนั้นเราจะโดนลูกตะกั่วสาดมาแบบไม่ยั้ง เราจะโดนแบบทุกเม็ดที่มันกำลังพุ่งใส่หน้าเรานะฮะเม็ดเดียวกูก็นอนแล้วจริง ไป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  น้ำมันงูนะครับเราจะเหลือทั้งชีวิตอยู่แค่สามขวดเท่านั้นเราจะไม่เติมเพิ่มเพราะเขาบอกว่า อยู่กับน้ำมันงูก็ผ่านแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่ได้กำหนดว่ากี่ขวดยังไงล่ะเหยียบมิดไมล์ไปเลยครับเราจะมุ่งหน้าสู่แปดหมื่น ในข้างหน้านี้ อ่าผมรู้สึกถึงความสั่นสะท้านและขนตูดของผมกำลังลุกชัน จัดไป จัดไปแค่นิดเดียวเราจะถึงไคลแม็กซ์และจะถึงจุดสุดยอดของเกมนี้ <laughs> นี่คือพูดแปลกๆไม่ยอดเลยวะเฮ้ยนะฮะเราจะได้จบเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับผมแบบรวดเร็วมากๆเชื่อวิธีนี้นะครับจะทำให้ทุกคนนั้นตาสว่างและเห็นได้ชัดว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเลยก็จบเกมได้นะครับ <laughs> มันจะไปสนุกอะไรวะเฮ้ยไม่ได้ฟาร์มไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเออแต่ทำให้ดูนะครับว่ามันจบได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับคำแนะนำจาก เอฟ ซี สุดน่ารักนะครับ มีคำแนะนำอะไรเนี่ยก็สามารถอ่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเรารับฟังและรับอ่านทุกคอมเมนต์และที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะฮะ ช่วงนี้หิว Subscribe จะจัดนะฮะ <laughs> กลายแล้วว่ะอีกครึ่งว่ะอีกครึ่งว่ะโม้ไปแป๊บเดียวครึ่งแล้วว่ะ อีกนิดเดียวอ่ะน้องๆดูไว้ดูไว้น้อง อืมอืมอืมเจ็ดหกแล้วเจ็ดหกแล้ว เจ็ดหกแล้วอืมไปต่อครับไปต่อครับกำลังเจ็ดเจ็ดครับน้องๆกำลังเจ็ดเจ็ดแล้วสักพักเสียงปืนก็จะหยอดมาแบบ เจ็ดเจ็ดอ่ะเจ็ดเจ็ดสองสามสี่แล้วน้องๆดูไว้ดูไว้ ห้าหกเจ็ดแปดเจ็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 ด lucky แล้ว lucky เจ็ดเจ็ดมาแล้วไปต่อครับไปต่อครับ เราผ่าน lucky เจ็ดเจ็ดไปแล้วแล้วก็โอ้ยกระสุนกระสุนมาแล้วโอ้เมื่อกี้มันเฉียดฉลับมานะครับดีเราหลบทันแบบดิจิตอลกับเกาะกระสุนไปไปไปโอ้โหข้างหลังแม่งจอจอเผาคนขนาดนี้ไม่ตายได้ไงโดนไปหมดขวดเรียบร้อยตัวแตก <laughs> เฮ้ย นี่บางไปป่ะเนี่ย ยังไม่ทันได้หมุนเลยงานและเอาแล้วไงไม่เป็นไรนะครับเราขอลองอีก สักทีหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> กดระบักอันน้อยนิดที่เราไม่เหลือตังค์จะแดกเลยแล้วกดไปเลยเออฟ้าผ่าลงหมุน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 เร็ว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 ตัวนี้อมตะอยู่ตอนนี้อมตะอยู่เราต้องผ่านได้ได้เก็บน้ำยาเก็บน้ำยามันจริงจังเลยเฮ้ยเก็บไม่ได้ เฮียตัวแตกนะครับผมนะฮะจบแล้วนะฮะ กลับบ้านเก่าเฮียกลับ <laughs> จบเกมของจริง แต่มันถึงไงมันถึงไงถ้าแบบอาชีพที่มัน ที่มันอึดกว่านี้นะครับหรือว่าที่มันไวกว่านี้แบบ แวมไพร์อะไรเงี้ยเออว่าแม่งผ่านนะเว้ยจริง เขาบอกอาชีพอะไรก็ได้อะโอ้ยทำไมผมไม่ผ่านนะเนี่ยผมเอางี้ผมอาจจะกากก็ได้ครับน้องๆยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าน้องๆผ่านในกี่นาทีนะครับน้องๆเอาพี่ไม่ไหวละ เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์นะเฮ้ย ยังไม่กดเออเห็นนะเห็นนะ